สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการพระนครร้อนใจสารพันปัญหาของคนกรุงจะคลายทุกข์ได้ที่นี่นะคะอยู่กับดิฉันนยาและคุณจีรวรรณค่ะ
ค่ะต้องบอกว่าเรื่องของพายุที่ตอนนี้ผ่านกรุงเทพมหานครไปแล้วนะคะกรุงเทพมหานครอยู่รอดปลอดภัยนะคะคุณนยาแต่ว่าปัญหาที่ยังคงมีอยู่ใน
ค่ะ ค่ะ
ในวงการเมือง
ค่ะ
ของบ้านเราตอนนี้นะคะก็คือเรื่องของกระสอบทรายที่ยังเป็นปัญหาการตอบโต้ไปมาระหว่างพรรคเพื่อไทยแล้วก็ทางกรุงเทพมหานครนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะว่าเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาอย่างที่เป็นข่าวไปแล้วนะคะเรื่องของการไปพบถุงกระสอบทรายของสำนักการระบายน้ำกรุงเทพมหานครอยู่ในท่อระบายน้ำย่านศรีนครินทร์ค่ะคุณนยา
ค่ะ ใช่ค่ะดูเหมือนว่าจะจากน้ำท่วมอ่ะจากการป้องกันน้ำท่วมเรื่องของน้ำท่วมเป็นน้ำลายแล้วนะ
ใช่ค่ะ
นะคะ ทำให้วันนี้นะคะมีการออกมาชี้แจงนะคะการออกมา อธิบายนะคะถึงกรณีที่ทางกทมนำกระสอบทรายนะคะทางพรรคเพื่อไทยนะคะทางรัฐบาลทางกบอเนี่ยแจ้งให้กทมนำกระสอบทรายออกจากท่อระบายน้ำออกให้หมดภายในสิบห้าวันตอนนี้มาถึงขั้นนี้แล้วที่มีการพูดถึงกันเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ทางผู้ว่ากทมหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรเองก็ได้พูดถึงกรณีนี้นะคะกรณีที่คุณปลอดประสบสุรัสวดีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์ในฐานะประธานคณะกรรมการบริหาร จัดการน้ำและก็อุทกภัยนะคะแจ้งให้กทมนำกระสอบทรายออกจากท่อระบายน้ำให้หมดภายในสิบห้าวัน โดยทางผู้ว่ากทมเองบอกว่าสิ่งที่กทมนะคะทำ โดยการนำกระสอบทรายไว้ในท่อบริเวณถนนศรีนครินทร์เป็นมาตรการชั่วคราวที่ทำมานานแล้วนะคะไม่ใช่เพิ่งจะมาทำแล้วก็เป็นลักษณะการป้องกันน้ำท่วมหรือการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมที่เรียกว่าลักษณะระบบปิดล้อมนะคะเฉพาะจุดที่มีปัญหาเท่านั้นซึ่งในต่างประเทศอย่างประเทศเนเธอร์แลนด์ก็ใช้วิธีการนี้ในการแก้ปัญหา แต่ก็ไม่คิดว่าจะกลายเป็นความไม่เข้าใจของกบอเองหรือว่าทางรัฐบาลหรือกลายเป็นเรื่องทางการเมืองนะคะ ดังนั้นกทมเองพร้อมจะอธิบายชี้แจงข้อเท็จจริงนะคะแต่ว่าการจะให้นำกระสอบทรายออกภายในสิบห้าวันนั้นคงจะต้องคุยกันก่อนให้เข้าใจกันก่อนไม่ใช่วิธีการตอบโต้ผ่านสื่อมวลชนค่ะ
ค่ะทางผู้ว่ากทมนะคะยังบอกว่าอยากจะให้คุณปลอดประสบเนี่ยไปสนใจเรื่องน้ำท่วมนะคะแล้วก็ความเป็นอยู่ของประชาชนในอำเภอกบินบุรีที่จังหวัดปราจีนบุรีที่ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่ากำลังประสบปัญหาน้ำท่วมดีกว่านะเพราะว่าเชื่อว่าเทคนิคการปิดล้อมน้ำจะช่วยลดปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนได้ค่ะอย่ามาล้วงลูก
ค่ะ อืม
การทำงานของกรุงเทพมหานครนะคะขณะเดียวกัน ในการทำงานของกรุงเทพมหานครก็ยังคงเดินหน้าต่อไปนะคะวันนี้ทางผู้ว่ากทมก็ได้ลงพื้นที่ไปตรวจการติดตั้งเครื่องสูบน้ำแล้วก็เครื่องผลักดันน้ำในคลองเปรมประชากรด้วยนะคะที่บริเวณวัดเทวสุนทรเขตจตุจักรค่ะซึ่งในจุดนี้เนี่ยมีปัญหาน้ำท่วมขังปีที่ผ่านมานะคะเนื่องจากน้ำเนี่ยระบายได้ช้าเพราะว่ามีบ้านเรือนของประชาชนสร้างที่สร้างที่อยู่อาศัยรุกล้ำเส้นทางน้ำจำนวนมากทำให้น้ำนั้นระบายได้ช้าจึงต้องมีการนำเครื่องผลักดันน้ำของกทมแล้วก็กองทัพเรือมาติดตั้งในจุดนี้นะคะเพื่อเร่งระบายน้ำก็จะมีการติดตั้งเครื่องผลักดันน้ำสองลำเครื่องสูบน้ำแรงดันสูงชนิดไฟฟ้านะคะ
ค่ะ ค่ะ
ของ กองทัพเรือสองลำเพื่อเร่งระบายน้ำนะคะแล้วก็มีการเปิดการทำงานของศูนย์ปฏิบัติการเร่งด่วนส่วนหน้าสิบแห่งด้วยก็จะเป็นหน่วยเคลื่อนที่เร็วในการทำหน้าที่เข้าพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนค่ะ
ค่ะ ค่ะนอกจากนั้นนะคะภารกิจของผู้ว่ากทมนะคะหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์ในช่วงบ่ายกับเย็นวันนี้ก็มีการประชุมนะคะหารือกับคณะผู้บริหารกทมแล้วก็มีการเชิญอดีตอธิบดีกรมชลประทานคุณปราโมทไม้กลัดนะคะมาร่วมหารือในการแก้ไขปัญหาแล้วก็การหาแนวทางในการป้องกันน้ำท่วมในกรุงเทพมหานคร โดยทางคุณปราโมทเองก็บอกว่าพื้นที่กทมนั้นเป็นพื้นที่วงกว้างเป็นแอ่งกระทะซึ่งแนวทางการป้องกันจะต้องป้องกันน้ำไม่ให้เข้าพื้นที่เศรษฐกิจหรือเรียกหรือที่เรียกว่าพื้นที่ไข่แดงนั่นนะคะขณะที่ปริมาณฝนก็จะต้องไม่ให้มีการท่วมขังเป็นเวลานานโดยที่ผ่านมากทมเองได้ทำการใช้ระบบปิดล้อมย่อยซึ่งอยู่ในสภาวะที่ดีขึ้นส่วนกรณีการนำกระสอบทรายไปอุดท่อระบายนั้นก็เป็นเรื่องของเทคนิคทางวิศวกรรมนะคะคุณปราโมทนะก็ยืนยันว่าเทคนิคการใช้กระสอบทรายไปอุดท่อระบายน้ำนั้นเขาเรียกว่าระบบปิดล้อมจริงๆทางวิศวกรรม
ใช่ค่ะ
เขารู้ถึงระบบนี้แล้วก็ใช้กันอย่างแพร่หลายในวงกว้างด้วยนะคะ
อ่า ก็ถ้าไปเปรียบเทียบกับกรมชลประทานนะคะคุณปราโมทบอกว่ากรมชลประทานเองก็มีระบบคลองที่ต้องมีการบล็อกน้ำในคลองเหมือนกันนะคะไม่ต่างอะไรกับกรุงเทพมหานครที่ต้องไปบล็อกน้ำในพื้นที่ปิดล้อมนะคะแต่ว่าทางกบอ.ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันในเรื่องนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คุณปราโมทบอกนอกจากนี้ยังบอกว่ากบอ.เป็นหน่วยงานระดับระดับชาติของรัฐบาลหากมาเกี่ยวข้องมากอาจจะทำให้การแก้ปัญหานั้นไม่รุดหน้ากบอ.จึงต้องมียุทธศาสตร์ใหญ่ๆให้หน่วยงานอื่นเข้ามาช่วยขับเคลื่อนเพราะว่าส่วนหนึ่งถือว่าการขุดลอกคูคลองนั้นจบไปแล้วอย่ากลับมาใช้งบประมาณเปลืองทั้งนี้นะคะก็ยังเป็นห่วงในอนาคตจะมีอุทกภัยรุนแรงเช่นเดียวกับปี
ค่ะ
สองพั ห้าร้อยห้าสิบสี่ ด้วยแต่ยุทธศาสตร์ป้องกันน้ำท่วมที่ยั่งยืนคืออะไรตอนนี้ต้องให้ทุกฝ่ายช่วยกันคิดแล้วค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็ผู้ว่ากทมเองยืนยันในการประชุมในการหารือในช่วงเย็นนะคะโดยบอกว่ากรณีที่ทางกบอจะให้นำเอากระสอบทรายออกจากท่อนั้นนะคะทางผู้ว่าบอกว่าดูแล้วประเมินแล้วจะกระทบผลมีผลกระทบมีผลต่อระบบระบายการป้องกันน้ำท่วมในกทมผู้ว่าบอกว่ายืนยันก็จะไม่ทำแน่นอนด้วยนะคะ
ค่ะ นะคะก็ เรื่องนี้คงจะต้องรอดูท่าทีของทั้งสองฝ่ายกันต่อไปเพราะว่ายังไงก็ตามทางคุณปลอดประสบสุรสวดีนะคะยังทำหนังสือมาถึงกรุงเทพมหานคร
ค่ะ ค่ะ อืม
ให้ ทำการตอบกลับในสามข้อนะคะแล้วก็
ค่ะ
ให้กรุงเทพมหานครเนี่ยตอบกลับเป็นลายลักษณ์อักษรเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยถามผ่านสื่อนะคะในสามข้อนี้แต่ว่าล่าสุดวันนี้เนี่ยบอกว่าทำหนังสือมาอย่างเป็นทางการแล้วกรุงเทพมหานครจะว่าอย่างไรคงต้องรอดูอีกครั้งหนึ่งส่วนเรื่องของให้เวลาสิบห้าวันให้นำกระสอบทรายออกจากท่อระบายน้ำนั้นเดี๋ยวคงต้องรอดูท่าทีของผู้ว่าอีกครั้งหนึ่งด้วยเหมือนกันนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะประเด็นสามข้อที่ทางคุณปลอดประสบประธานกบอเองถามก็คือว่าจะให้กทมอธิบายสาเหตุอย่างละเอียดอีกครั้งในการนำเอากระสอบทรายไปวางในท่อระบายน้ำถนนศรีนครินทร์นะคะแล้วก็บอกว่าและหากอ้างว่าเป็นไปตามหลักการจัดการน้ำขอถามกทมว่าใช้หลักการไหนอย่างไรนะคะการใดและก็ข้อที่สองก็คือว่ากทมนำกระสอบทรายไปวางในท่อระบายน้ำบริเวณที่ใดบ้างและประเด็นสุดท้ายที่ทางกบอถามก็คือว่ากบกทมได้เคยมีการประเมินผลการนำกระสอบทรายไปวางในท่อระบายน้ำหรือไม่ว่าจะกระทบกับบริเวณใดบ้างนะคะ
ค่ะก็เรื่องน้ำกลายเป็นเรื่องการเมืองไปเรียบร้อยแล้วนะคะคุณนยาแต่ว่าภารกิจของกรุงเทพมหานครนั้นก็ยังคงเดินหน้าต่อไปโดยเฉพาะในสิบจุดเสี่ยงของฝั่งธนบุรีแล้วก็ฝั่งพระนครนะที่กรุงเทพมหานครนั้นยังคงมีหน่วยปฏิบัติการเร่งด่วนส่วนหน้าที่ไปปักหลักแก้ปัญหาน้ำท่วมอยู่ในพื้นที่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะเพื่อเร่งผลักดันน้ำในระบบคลองแล้วก็เฝ้าติดตามปัญหาแต่ละจุดพร้อมแก้ไขปัญหาทันทีติดตามรายงานชิ้นนี้นะคะได้จากคุณพัชรประพลพุ่มประพันธ์ค่ะ
หน่วยปฏิบัติการเร่งด่วนแก้ปัญหาน้ำท่วมของกรุงเทพมหานครยังเดินหน้าที่จะระบายน้ำนะครับโดยเฉพาะน้ำที่มาจากปทุมธานีส่วนนี้ลงคลองเปรมประชากรก็จะไหลไปตามระบบบางส่วนถูกแบ่งออกมาลงคลองบางเขนโดยเครื่องผลักดันน้ำนะครับเพื่อที่จะเร่งให้น้ำส่วนนี้ไหลลงไปตามเส้นทางสู่แม่น้ำเจ้าพระยาได้ไวขึ้นครับ น้ำในคลองเปรมประชากรถูกเร่งผลักดันออกแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยเรือผลักดันน้ำของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาสามลำตั้งแต่ต้นทางถนนสงประภาเมื่อน้ำไหลมาบรรจบณจุดตัดระหว่างคลองเปรมประชากรและคลองบางเขนซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่มีอุปสรรคการระบายน้ำจากบ้านเรือนที่ลุกล้ำรวมสองคลอง หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปด หลังคาเรือนจำเป็นต้องใช้ตัวช่วยตามการจัดตั้งหน่วยปฏิบัติการเร่งด่วนแก้ปัญหาน้ำท่วมในช่วงปลายฝนต้นหนาวที่กทมยังได้รับอิทธิพลจากหย่อมความกดอากาศต่ำทำให้มีฝนตกเพิ่มปริมาณน้ำในคลองจุดนี้ติดตั้งเรือผลักดันน้ำของกองทัพเรือสองลำหน้าวัดเทวสุนทรน้ำส่วนนี้จะถูกผลักดันไปตามระบบก่อนจะไปลงคลองบางซื่อที่มีสถานีสูบน้ำปลายทางวัดแก้วฟ้าจุฬามณีระบายได้ ห้าสิบเอ็ด ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีออกสู่แม่น้ำเจ้าพระยารวมกับอุโมงค์ระบายน้ำขนาดเล็กช่วยสูบน้ำได้อีก สามสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีถือเป็นเส้นทางหลักของการระบายน้ำคลองเปรมประชากรแต่ด้วยปริมาณน้ำบวกกับอุปสรรคการระบายน้ำทำให้ต้องแบ่งน้ำออกมาทางคลองบางเขนด้วยจุดนี้จึงมีการติดตั้งเรือผลักดันน้ำของสำนักการระบายน้ำสองลำของกองทัพเรืออีกสองลำเดินเครื่องหกชั่วโมงและจะหยุดพักทุกๆสองชั่วโมงเป็นแบบนี้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเสริมด้วยการใช้เครื่องสูบน้ำแรงดันสูงขนาด ยี่สิบสี่ นิ้วเร่งระบายน้ำออกแม่น้ำเจ้าพระยา
กรุงเทพมหานครได้ นำเครื่องผลักดันน้ำนะครับบวกกับ เครื่องสูบน้ำนะครับสูบน้ำจากคลองเปรมลงคลองบางเขนแล้วก็ผลักดันน้ำในคลองบางเขนให้ลงให้ให้ลงไปแม่น้ำเจ้าพระยาให้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ ก็ในขณะนี้ ซึ่ง ปลายคลองบางเขนนี้ เราก็มีสถานีสูบน้ำสูบได้สามสิบลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับดังนั้นเนี่ยจะถ้าเรา ยิ่งผลักดันน้ำลงคลองบางเขนได้มากแค่ไรเท่าไรเนี่ยน้ำก็จะไปเร็วขึ้นเท่านั้นครับ
นี่เป็นเพียงหนึ่งในสิบจุดเสี่ยงน้ำท่วมขังเพิ่มเติมที่กทมจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการเร่งด่วนส่วนหน้าเร่งระบายน้ำรองรับปริมาณน้ำฝนที่อาจจะตกจนทำให้เกิดน้ำท่วมขังซ้ำซากจากเดิมเมื่อเกิดเหตุหรือมีประชาชนแจ้งเข้ามาก็จะส่งเจ้าหน้าที่ออกไปแก้ไขแต่ตอนนี้ลงมาประจำการณจุดเสี่ยงตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเมื่อเกิดเหตุก็จะแก้ไขทันทีไม่เพียงแต่การระบายน้ำหน่วยปฏิบัติการเร่งด่วนจะยังดูแลปัญหาอื่นๆด้วยเช่นท่อระบายน้ำชำรุดถนนเป็นหลุมต้นไม้ล้มก็สามารถแจ้งได้เช่นกันซึ่งแต่ละจุดก็จะมีเจ้าหน้าที่จากสำนักการระบายน้ำสำนักการโยธาสิ่งแวดล้อมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยสำนักการจราจรและขนส่งรวมถึงสำนักงานเขตแต่ละเขตที่จะพร้อมให้ความช่วยเหลือคนกรุงเทพทันทีสิทธิกรประกำนนถ่ายภาพพัชรประพลพุ่มประพันธ์ทีมข่าว rawangpaiรายงาน
ค่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่นะคะกลับมาช่วงหน้านะคะเราจะพาท่านผู้ชมไปพูดคุยกับท่านรองผู้ว่ากทมนะคะคุณดรธีรชนมโนมัยพิบูลนะคะไปพูดถึงสองประเด็นร้อนนั่นก็คือกรณีของกระสอบทรายที่เราพูดถึงกันเมื่อสักครู่นี้นะนี่นะคะแล้วก็กรณีเรื่องของสัญญาว่าจ้าง
ค่ะ
บี ที เอส สามสิบ ปีค่ะ พักสักครู่ค่ะ